I get overwhelmed so easily. My anxiety creeps inside of me, makes it hard to breathe. What's come over me?
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ช่องในช่องโกมาอีกเช่นเคยพอดีไปเป็น intro ใหม่มาละ มาตอนแรกเข้าเลยเลยตอนแรกเราจะไปโหลดแอปนี้มาแอปเราก็ไม่โหลดไปเลย อีใต้คลิปนะครับผม นี่แล้วเกมก็จะมีเกมให้เรา โหลด นี่อันนี้ซอฟต์แวร์ เราก็กดติดตั้งตรงนี้ไปเลย กดตรงนี้นะ แล้วก็ข้ามที่นะครับพอดูโฆษณาเสร็จมันก็จะขึ้นดาวน์โหลดไปเลยโหลดเอา กดดาวน์โหลดนะครับมันขึ้นมัด นะครับ เริ่มต้นแค่นี้แล้วมันก็ไปเลยครับ มันจะตัดไปตอนที่โหลดเสร็จเลยนะเพราะว่าขี้เกียจรอ นี่นะครับตรงนี้มันก็กดเสร็จแล้วนะครับกดติดตั้งมัน กดติดตั้งข้างล่างนะครับ นี่ก็รอยมันเต็มนะครับ ซึ่ง เรื่องวันนี้ผมก็ตัดไปตอนที่โหลดเสร็จแล้ว นี่นะครับพอกดเสร็จแล้วก็เปิดตรงข้างล่างเลยนะครับหรือใครจะกดเสร็จจริงก็ได้นะครับ เราเข้าเกมนะครับ คลิปนี้จะไปแบบไวๆเลยนะครับ เอาใส่แค่อายุเท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่ผมจะเป็นสีประกันง่ายเนาะ นี่นะครับมันก็จะเราเล่นก่อนแล้วก็กดเล่นไปเลยนะครับ เล่นเลยนะครับ เอาตายแล้วเดี๋ยวเขาตายไปแล้วเล่นเสร็จแล้วนี่นะครับผมก็ได้เล่นสิครับตรงนี้นะครับมันจะมียาก มาผมขอรีบตายเลยแล้วกันนะจะได้พาไปดูตรงนี้ กดไปเลยนี่นะครับตรงข้างบนนี้มันก็จะได้ เลยนะครับ ผมขอซื้ออันนี้หมดแล้วกันนะ เอาเจออะไรผมว่าขอทิ้งแค่นี้แหละบาย